สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ค่ะหลายๆท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนได้แล้วหรือยังนะคะค่ะท่านหนึ่งก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาท่านเกิดวันที่21กับ21นะคะ21กันยายน2507 21กันยายน2507ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะค่ะท้องถิ่นทุกแห่งค่ะท้องถิ่นทุกแห่งเปิดให้มีการลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน2508ค่ะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน2508เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่21กันยายน2507ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่นท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นเลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งค่ะที่บัญชีมีการเคลื่อนไหวบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนบัญชีที่ท่านใช้ปัจจุบันนะจ๊ะค่ะก็เน้นย้ำในเรื่องของบัญชีธนาคารบัญชีผู้มีสิทธิ์บัญชีของท่านเองนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่21กันยายน2507ถ้าท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ60ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ60ปีบริบูรณ์ในวันที่21กันยายน2567เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา 21 กันยายน 2507 ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้ว ในช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 นะจ๊ะ ไปด้วยตนเองไม่ได้ ให้ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะไปติดต่อที่ท้องถิ่นหน่วยงานที่ท่านจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเพื่อขอรับหนังสือมอบอำนาจก็ได้ จะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ เป็นใบมอบอำนาจทั่วไปนะจ๊ะ หรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้ ท่านไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเอง ใช้หนังสือมอบอำนาจลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ในส่วนผู้รับมอบอำนาจค่ะ ก็ให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่าน เซ็นตรงผู้รับมอบอำนาจ พร้อมเอกสารหลักฐานทั้งคนมอบอำนาจ ผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจ ผู้มอบอำนาจก็ให้ลงสำเนาถูกต้อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีของผู้มีสิทธิ์ของผู้มอบอำนาจ ค่ะ ลงนามค่ะ ให้เรียบร้อย ในส่วนของผู้รับมอบอำนาจค่ะ ก็ท่านที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านค่ะ ก็นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านไปด้วยนะจ๊ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนไม่นานค่ะ ก็จะแล้วเสร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ